สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องหนึ่งคลิปครับผมนะครับ ก่อนจะออกงานพรุ่งนี้นะครับ เช็คความพร้อมความละเอียดครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปั๊มเฮามัน ตาไก่มันแตกครับ
ตาแมว
ฮะ
ตาแมว
เออ ตาแมวมันแตก ตาแมวมันแตก แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ปิดเปิดเวทียากนะครับ แต่ว่าแล้ววันที่ 9 จั่งสิเข้าไปหาเพิ่นครับ คุยกับอาจารย์นัดแล้วเรียบร้อยครับ เพิ่นว่าเข้ามาเลย เข้ามาเลย ผมดูแลให้ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็ยังดูแลให้อยู่ เพราะว่าจริงๆ ว่าสิเข้าไปได้แล้วงานวันที่ 4 นะครับ มันก็สิแล่นกลับไปกลับมา ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวอาจารย์ให้ผมแล้วงานวันที่ 9 ก่อน ผมจั่งสิเข้าไปจอด เพราะว่ามันสิได้ปิด มันสิได้ตัดแท่นเครื่องปั่นไฟลงอีกนะครับ มันขึ้นยากครับพี่น้อง เพราะว่าไอ้ปั๊มมันแตกครับ ตาแมวมันแตก มีแต่ฮอยพี่น้องนะครับ <coughs> มันบ่มีผู้ใดมาเบิ่งง่าไม้ให้ ธรรมดารถผู้อื่นเนี่ยเขาเจ้าสิตัดง่าไม้ออก เขาเจ้าสิบ่หมุนง่าไม้ไป แต่ว่าของเฮามันจำเป็นที่บุกเข้าไปพี่น้อง เป็นต้นรถขนาด เสียเบิดเลยรถข้อย เอิ้นหลานไปนำก็บ่ไปนำจักคน ไปเบิ่งง่าไม้ให้แหน่นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เอาไอ้โจไปนำ ไปเบิ่งง่าไม้ บ่ให้รถแล่นหมุนเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง อันนี้คือปกติมันสิขึ้นไวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าปกติมันจะขึ้นเร็วมาก มันก็บ่เร็วปานใด แต่ว่าก็ขึ้นเร็วกว่านี้ เพราะว่าน้ำมันมันแตก ก็ได้เที่ยวเติมน้ำมันเอานะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นปื๊ดปื๊ดขึ้นไปประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะช้าหน่อย เพราะว่าปั๊มมันแตก ให้ช่างหลายเพิ่นมาเซอร์วิสให้นะครับ ช่างหลายเพิ่นมาเซอร์วิสให้ ช่างหลายมาเซอร์วิสให้ นี่ล่ะ ไอ้ตาแมวมันแตก ตาแมวมันแตก พอเฮาปั๊มปุ๊บ น้ำมันมันล้นออก เห็นบ่พี่น้อง แค่จอดมามันก็ไหล ไหลซ้ำ มันเต็มแล้วบ่นี่ ฮะ ต้องใส่มันเต็มบ่
บ่นะ
ใส่จั่งใดซั่นน่ะ คือใส่อีกซั่น
ตอนนั้นลงก่อนหน้านั้นแม่นบ่
ฮะ อันนี้คือปิดเด้นี่ บางหันเจ้าเติม บางหันมันปิด มันเปิดออกไปหน่อยนึง
แล้วลองลงใหม่
ปั๊ม
ปิดได้ปะ
ฮะ
ปิดได้
ตัวใด ปิดหรือเปิด มันคนละตัว แม่น ตัวเวทีมันสิของมันตัวเดียวต่างหากเลย เวทีมันสิตัวเดียวต่างหาก ลงเวที อ้าว ปิดตัวนี้ มันก็สิลงช้าพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันบ่อันนี้ เพราะว่าที่แรกน่ะเฮ็ด เห็นบ่ มันก็สิยึบๆ ยึบๆ ลง เดี๋ยวแล้ววันที่ 9 แล้วงานวันที่ 9 อ้าว ตัดจ้อยมันฮ้อน แล้วงานวันที่ 9 จั่งสิเข้าไปเฮ็ด เข้าไปเฮ็ดใหม่พี่น้อง เพิ่นสิเปลี่ยนปั๊มให้ เปลี่ยนกระบอกไฮดรอลิก บ่เป็นหยัง ว่าแต่น้ำมันบ่เบิด มันก็เลยเฮ็ดให้เราเสียเวลาเนี่ย กับการกางเวทีครับผม เสียเวลาไปจักหน่อย ถ้ามันเข้าคือจั่งนี้เด้อพี่น้อง นี่เด้อ ถ้ามันเข้าคือจั่งตู้ลำโพงจั่งซี้ เข้าแบบไวจั่งซี้ มันจะไม่เสียเวลามาก ไปฮอดปุ๊บ เราก็ยืนกางเวทีได้เลย นี่เห็นบ่ อันนี้คือไม่มีปัญหา อันนี้คือไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าปั๊มเวทีมันแตก แทบสิบ่ลงเลยล่ะ แทบสิบ่ขึ้นบ่ลงเลยล่ะ บางเทื่อก็ลุ้นไปนำงาน แฮ่งมีงานสองคาบจั่งซี้ ว่าหั้น ปีใหม่ว่าหั้นนี่ ประตู อันเวทีเปิดได้ปิดได้บ่น้อ ลุ้นนำว่าซั้นนะครับ ถ้าปิดบ่ได้นี่ไปงานเพิ่นต่อบ่ได้เลยนะครับ มื้อนี้ทีมงานก็สิไปงานต่อนะครับ ไปเล่นแบ็กอัพให้กับวงมินิคอนเสิร์ตหนูพานนะครับ อยู่เลิงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ซ้อมผลงานเพลงกันพร้อม มื้ออื่นนะครับ สิใช้ผลงานเพลง เพราะว่ามื้ออื่นเป็นงานบวช โอ้ บ่แม่น งานแต่ง เติมให้แหน่ อันนี้มันก็รั่ว เขาเติมจั่งใดนี่ นี่เด้ มันหมุน มันบ่ค่อย มันอยากหมุนนะ มันหยดหม่องหั้น หม่องที่เจ้าเคยเฮ็ดให้ตัวทางใน เห็นบ่ มันหยดอยู่หม่องหั้น หยดทั้งสองตัวเลย แต่ว่ามันก็ยังพอได้อยู่ดอก เดี๋ยวแล้วงานวันที่ 9 อดเอา อย่ามีปัญหาเด้อ ผ่าน ให้ผ่าน ให้ผ่าน อย่าไปคาเตอเล่ออยู่งานเฮือน เฮือนงานเพิ่นเด้อ เบิดน้ำมันไฮดรอลิก 4 แกลลอน 5 แกลลอนแล้วพี่น้อง ครับ ก็เตรียมความพร้อมเนาะพี่น้อง เตรียมความพร้อมก่อนที่จะ ก่อนสิไปงานมื้ออื่น มื้ออื่นเป็นงานแต่งนะครับ เออ นี่เริ่มอยู่ตัวแล้ว ขอให้น้ำมันไม่หมดในปั๊มนะครับ ว่าแต่น้ำมันในปั๊มบ่เบิดครับ มันสิปื๊ดปื๊ดเองมัน แต่ว่าปกติที่เราไปน่ะ น้ำมันมันเบิด น้ำมันมันเบิด ต้องคอยเที่ยวเติมน้ำมัน คอยเที่ยวเติมน้ำมัน มันก็เลย มันเหมือนกับว่า พอเราเติมน้ำมันดู๋หลาย อันอยู่ในอัน เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ มันไล่อากาศบ่ดี ประมาณนั้นนะครับ มันก็สิเป็นปึ๊บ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  ดัน คือจั่งมันฝืดนี่ล่ะครับ เดี๋ยวเปิดปิด เปิดปิดจักคราวหนึ่งก็น่าสิอยู่ตัวแล้วนะครับ ขอเพียงแค่ว่าไอ้น้ำมันมันบ่เบิดก็พอ ประมาณนี้ครับ น้องๆ ก็ซ้อมอยู่ ซ้อมเทิงซ้อมดนตรี ไอ้เล่นแบ็กอัพให้ทีมงานหนูพานพร้อมนะครับ มื้อแลงครับพี่น้องนะครับ มีไลฟ์สดพร้อม ลงได้อยู่ ก็เริ่มคล่องกว่าเก่าแล้ว ว่าแต่น้ำมันมันบ่เบิด ทีแรกน้ำมันมันเบิด
สุดแล้ว
สุดแล้วเนาะ อันนี้ก็เริ่ม มันสิซึบซึบซึบลงสิพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันมันขาด
ปลดสลักมันออก ปล่อยให้มันเหลือไปเลย ปั๊มเรื่อย
โอ้ สีแตก <laughs> สีแตกแล้วพี่น้อง แต่น้ำมันบ่เบิดดอกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆ เพิ่นไปขนของขนอุปกรณ์ขึ้นรถก่อน เพราะว่ามื้ออื่นเราสิได้ออกแต่เช้านะครับ มื้ออื่นออกแต่เช้า เพราะว่างาน 7 โมง แห่เจ้าบ่าว 7 โมงนะครับ แล้วก็มาจอดเล่นต่อนะครับ จอดเล่นต่อ จอดทำการแสดงต่อนะครับ ขอเพียงน้ำมันไม่หมดครับ อันนี้ก็คือเริ่มจะปกติแล้ว โอ้ย ว่างานต่อกันบางหันนี่เมื่อยใจเลยผมนะครับ พอดีโทรคุยกับเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเข้ามา ผมยังดูแลให้อยู่ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เพิ่นดูแลให้อยู่นะครับ ได้อยู่ เริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆ เจ้าสิถอดสลักบ่
มันใส่ได้ก็ใส่แล้วกัน
ฮะ เออ
เวลาไปเฮ็ดมันก็ต้องถอดเสียน้ำมันทิ้ง แต่ว่ามันใส่ได้ก็ใส่
เออ ก็เฮ็ดเอาไว้หั่นละ พี่ม่วงสิไปนำไหวบ่ล่ะ มื้ออื่นผู้จัดการมงคลบ่สบายเด้อพี่น้อง ฮะ ไปได้อยู่ติ
ว่าได้บ่
เอ้า ครับ ค่าน้ำมัน ไป ซ่อมซะก่อน แน่ คือว่าสิถอดสลักซั่นน่ะ คือว่าสิถอดสลักซั่นน่ะ
เนี่ย บ่เอา
ก็ไล่ลมมันน่ะ ถอดอยู่บ่
เอาลงมาจังซี่เด้อ
มันก็บ่ทันสุดแล้วนี่ มันยังบ่ทันส่ำกัน
มันน่าสิง่ายอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่ได้ปิดตัวเติมแล้ว มันออกสายยาง
นี่มันยังลงมันสุดอยู่ โซ่มันบ่ทันส่ำกัน ปกติมันสิยันตึงแข่งใส่กันเลย ฮะ ยังก็ ฮะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดไฮดรอลิกให้มันปกติก่อน ก่อนคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งทีมงานก็สิขนของขึ้นรถแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ฝากแหน่เด้อนะครับ มีการมีงานเอิ้นใช้เอิ้นหา บ่แม่นรถเพเด้นี่ เพียงแค่ว่า <laughs> ปั๊มไฮดรอลิกมันแตกซื่อๆ ตาแมวมันแตกนะครับ น้ำมันมันออก มันก็เลยขึ้นลงยากนะครับ เดี๋ยวแล้วงานวันที่ 9 นะครับ สิไปเปลี่ยนปั๊ม ไปเปลี่ยนปั๊มแล้วก็เปลี่ยนกระบอกไฮดรอลิกนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกความฮักความแพงนะครับ พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนครับ ฝากแหน่ก็แล้วกันนะครับ รถแห่เจริญศิลป์นะครับ สวัสดีครับ